เฮ้ยมิ้นแกทำอะไรของแกเนี่ย หูน้ำหอมฉัน
แกรอดูแผนการของฉันได้เลย รับรองว่าสะใจแน่นอน
ทำไมมันกลิ่นเค็มแบบนี้อะ เฮ้ย
วันนี้ผมเรียกทุกคนมาประชุม เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเสนอความคิด ว่าเราเนี่ยจะโปรโมทสินค้าเครื่องกรองน้ำตัวใหม่ของพวกเรายังไง เพื่อให้มันกระตุ้นยอดขาย
บอสคะ ฉันขอเสนอความคิดค่ะ ฉันว่านะคะ เราต้องจ้างศิลปินเกาหลีมาช่วยโปรโมทเครื่องกรองน้ำของเราค่ะ แบรนด์ของเราเนี่ยจะได้ดูไฮโซ แล้วก็พวกติ่งด้อมต่างๆเนี่ยก็จะแห่กันมาซื้อ <laughs> ดีไม่ดีนะคะบอส แบรนด์ของเราอาจจะดังระดับโลกเลยก็ได้ค่ะ
ไอเดียเจ๋งมากเลยค่ะบอส บอสคะ แบบนี้เราน่าจะทำยอดได้เยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ฉันว่าถ้าเราทำแบบนั้นน่ะ เราต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะคะ ถ้าเราเอางบไปแฝงในราคาสินค้าเนี่ย มันจะทำให้ราคาสินค้าของเราสูงกว่าคู่แข่งนะคะ แล้วถ้าหวังให้ติ่งหรือด้อมมาซื้อเนี่ย ส่วนมากติ่งหรือด้อมจะเป็นนักเรียนนักศึกษา ซึ่งไม่ใช่ target กลุ่มลูกค้าของเราเลยนะคะ
และถ้าแบบนี้ไม่ตอบโจทย์ แล้วแบบไหนที่เรียกว่าดีล่ะจ๊ะ
ฉันขอเสนอกลยุทธ์แบบดาวกระจายค่ะ ซึ่งเราควรใช้อินฟลูเอนเซอร์ พวก TikToker หรือยูทูบเบอร์ในการทำการตลาดเพื่อลดต้นทุนของเราค่ะ แต่ใช้เขาในจำนวนมากๆ ซึ่งถ้าสินค้าของเราติดกระแสในโลกโซเชียล แล้วก็คุณภาพสินค้าของเราสูงอยู่แล้วเนี่ย ฉันมั่นใจค่ะ ว่ายอดขายของเราต้องดีแน่นอน
เก่งมากเลยคุณนุช คุณเนี่ยเข้าใจสินค้าแล้วก็เข้าใจกลุ่มผู้บริโภคดีมาก บริษัทโชคดีมากนะ ที่ได้คนเก่งๆอย่างคุณมาร่วมงานด้วยเนี่ย
ขอบคุณค่ะบอส
เอาละครับทุกคน ผมขอปิดประชุมเพียงเท่านี้นะครับ เชิญครับ เออ คุณนุช เดี๋ยวคุณเนี่ยมาคุยรายละเอียดกับผมก่อนนะอย่าเพิ่งไป
ได้ค่ะ
ครับ
เป็นไปได้ยังไงอะทำไมบอสถึงเลือกไอเดียยายนุช ทั้งๆที่ไอเดียฉันเจ๋งกว่านุชตั้งเยอะอะใช่ไหม
เออ ใช่ ของแกเจ๋งกว่าตั้งเยอะอะ
บอสเนี่ยต้องหลงเสน่ห์ยายนุชจนไม่ลืมหูลืมตาแล้วแน่ๆเลยอะ
ใช่แก เฮ้ย แก แกดูนั่นดิ เหมือนไม่ได้คุยงานเลยอะฉันว่านะ ต้องมีอะไรมากกว่างานแน่เลย แกดูดิ
จริงด้วยอ่ะแก โหยอย่างนี้นะพี่นุชเนี่ยเจอดีแน่
แกจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็ยังไม่รู้อ่ะ แต่ เดี๋ยวฉันก็คิดออก แกต้องช่วยฉันนะ
นุชทำอะไรอยู่หรอ
ก็งานโปรโมทเครื่องกรองน้ำไง
นี่ตกลงท่านประธานเลือกแผนของเธอใช่ไหม
ใช่อ่ะ คือฉันว่าแผนของเธอก็ดีนะ แต่ว่าฉันว่ามันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่มีอายุน้อยอ่ะ
ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ เธอนี่เก่งจริงๆเลยนะนุช ถ้าเกิดว่าเธอมีอะไรให้พวกฉันช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะ
ขอบใจนะ แต่เธอไม่โกรธฉันใช่ไหม
อะไร ฉันจะโกรธเธอเรื่องอะไรล่ะ
คือก็ฉันกลัวเธอโกรธที่ฉันหักหน้าเธอต่อหน้าท่านประธาน
แหมแก ก็งานบริษัทก็ต้องช่วยๆกันแหละ ไม่ได้คิดอะไรมากหรอก จริงไหม
อ๋อ จริงจริงแก
อ่ะฮัลโหลค่ะท่านประธาน อ๋อ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ข้อมูลบางส่วนได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบเอาขึ้นไปให้ค่ะ
แก ปิดเครื่องมันเลยดีไหม
ทีนี้แหละ งานแกหายแน่
ถึงไหนแล้วแก
ตรงเนี้ย
ทำไมคอมฉันมันปิดอ่ะ ยังไม่ได้ save ไฟล์เลย นี่พวกแกมาปิดคอมฉันเหรอ
เปล่าก็เมื่อกี้นี้ไฟมันดับอะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ไฟมันดับอ่ะ เครื่องนี้ก็ดับนะแก
โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย ยังไม่ได้ save ไฟล์เลย
ตายแล้ว งานสำคัญแบบเนี้ยแกไม่ได้ save ก่อนเดินออกไปเหรอ
อ๋อแล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ ให้พวกฉันช่วยไหม
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันรีบทำใหม่
นี่นุชงานที่ต้องส่งท่านประธานวันเนี้ยทำทันหรือเปล่าอะ
ทันน่ะ ฉันเร่งทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ไฟล์งานหายก็ดีเหมือนกันนะ
ฮะ ดี ทำไมดีอ่ะ
ก็ฉันได้คิดวนไปวนมาหลายครั้ง มันก็ทำให้งานมันออกมาดีมากกว่างานที่แล้วอ่ะ <laughs> งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เอาไงดีแก มันเอางานไปส่งนะ
ไม่ได้นะ เราจะปล่อยให้มันทำงานนี้สำเร็จไม่ได้ อ๋อ แก ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรอ่ะ
ออกไปเถอะนะ ไป เดี๋ยวฉันบอก ไป เดี๋ยวตามมันไปไม่ทัน ว้าย ตายแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจอะแก ฉันขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
แบบนี้แกก็ไม่มีงานไปส่งท่านประธานแล้วล่ะสิ
งานอะไรอ่ะ
ก็งานโปรโมทเครื่องกรองน้ำไง
อ๋อ ฉันส่งเมลให้ท่านประธานเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เอ้าแล้วแฟมนี่ล่ะ
แฟ้มนี้เป็นเอกสารที่ฉันกำลังจะเอาไปทำลายอ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ มันตกน้ำ ไปละ
โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย ฉันไม่ยอมให้มันได้งานนี้ไปหรอกนะ
แล้วแกจะทำไง
โอ้ยแกอย่าเพิ่งถามฉันได้ไหมฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันอะ แล้วจะเอาไงกับแฟมเนี่ย
แกก็กระโดดไปเก็บสิ
โอ๊ยจะบ้าเหรอแกกระโดดไปเองสิโอ๊ยหงุดหงิด
พวกแกจะกินอะไรอ่ะ
ฉันเอาเล็กยำ
เหมือนกัน
แม่ค้าคะเล็กยำ3ค่ะ
คุณนุช พอดีลูกค้าที่จะลงทุนเครื่องกรองน้ำของเราอ่ะนัดทานข้าวบ่ายนี้นะ เขาต้องการดูแผนการโปรโมทสินค้าด่วน คุณรีบเตรียมข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวไปกับผมด้วยนะ
ได้เลยค่ะบอส อ่ะพวกแก ฉันต้องไปธุระด่วนอะ แม่ค้าคะเล็กยำเหลือ2นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป้า แกดูสิ มันได้ดีใหญ่แล้วเนี่ยกลายเป็นคนโปรดของท่านประธาน ฉันไม่ยอมหรอก นี่แน่นี่แน่
โอ๊ยเฮ้ยแกเทเบาๆหน่อยดิเดี๋ยวมันโดนเสื้อฉันเนี่ย เหม็นตายเลยแก โดนไหมเนี่ย
เมื่อตะกี้แกพูดว่าอะไรนะ
ก็น้ำปลาไงถ้ามันกระเด็นมันโดนเสื้อฉันเนี่ยเหม็นตายเลยแกกลิ่นติดเสื้อฉันเนี่ย
ฉันว่า ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
แกคิดอะไรออก
แกเอาน้ำหอมมาปะ
อืมเอามาทำไมหรอ
ฉันขอหน่อยสิเร็วๆเออเอามาเถอะน่ะ
แกเอาทำอะไรอ่ะ อืม เฮ้ย มิ้นน้ำหอมฉันโอ้โหแกเททำไมเนี่ยมันแพง
เออนะแต่ฉันซื้อคืน
เฮ้ยมิ้นแกทำอะไรของแกเนี่ยโหน้ำหอมฉัน มันเสียหายนะแก
แกรอดูแผนการของฉันได้เลย รับรองว่าสะใจแน่นอน
ไม่เอาน้ำหอมตัวเองวะน้ำหอมคนอื่น เสียดายอ่ะ
นุช เอาเอกสารมาครบเรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยค่ะท่านประธาน
โอเคเดี๋ยวผมเอารถมารับคุณรอตรงนี้นะ
ได้ค่ะ
นี่แกเดี๋ยวก่อนสิ พอดีฉันมีของดีอยากจะให้แก
อะไรหรอ
น้ำหอมเนี้ยปลุกเสกโดยพระอาจารย์ที่ฉันนับถือเลยนะน้ำหอมตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องการงานรับรองเลยว่าถ้าเกิดแกฉีดไปหาลูกค้าเนี่ย ปังแน่นอน
จริงเหรอแก ขอบใจมากนะ ลองฉีดเลยดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแก คือมันมีเวลาจำกัดอะแกใช่ไหม
เออใช่ใช่ฉันว่าแกเอาไปฉีดที่ร้านก่อนเจอลูกค้าดีกว่านะเดี๋ยวกลิ่นมันหายอ่ะ
อ๋อโอเคแกขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกฉันไปก่อนนะ โชคดีนะแก
เอ๊ะ นี่มันก็นานแล้วนะ ทำไมลูกค้ายังไม่มาอีกอ่ะ เอ๊ะ
บอสคะเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำสักครู่นะคะ
โอเคอย่านานนะเดี๋ยวลูกค้ามา
ได้ค่ะ สาธุขอให้ลูกช้างคุยกับลูกค้าได้ราบรื่นลูกค้าซื้อข้อเสนอด้วยเถิด ทำไมมันกลิ่นเค็มแบบนี้อะ เฮ้ย เฮ้ยน้ำปลาเหรอ ตายแล้ว อืม ฮัลโหลค่ะบอส
เฮ้ยนุชเสร็จที่งานลูกค้ามาแล้วนะ
เออ
รีบมาสรุปโครงการลูกค้าด่วนเลย
เออ ได้ค่ะได้ค่ะบอสเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ โอ๊ยตายแล้วทำไงดีวะ เอาไงเอากัน
คุณเนทครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับฝ่ายขายผมกำลังจะมาครับ
มาแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณเนท
นี่คุณนุชฝ่ายขายของผมครับ
ครับ คุณได้กลิ่นอะไรเค็มๆไหมครับ
นั่นน่ะสิคุณมาทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันได้เหม็นขนาดนี้เนี่ย
เออ งั้น งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับวันนี้ผมไม่สะดวกอะครับคุณ
คุณเนทคุณเนทครับ
คุณเนทคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับคุณเนท
คุณเนท
คุณเนท โถ่เว้ย เฮ้ยนี่นุช คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยทำให้งานพังหมดแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยคุณไปทำอะไรมามันได้เหม็นขนาดนี้เนี่ยฮะ
นุชขอโทษค่ะบอสหนูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นแบบนี้
มันจบแล้วนุชมันจบแล้วมันพังหมดแล้วงานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยดันมาพลาดเพราะคุณคนเดียวเนี่ยโถ่เว้ยไปไปไปไหนก็ไปไปไปเลยไปเอาไปด้วยไป โถ่เว้ยเหม็นก็เหม็นเว้ย
ป่านนี้ยายนุชเนี่ยคงโดนท่านประธานเล่นงานแล้วแน่ๆเลย สมน้ำหน้าเนาะ
ฉันว่างั้นแหละ
อุ๊ยมาแล้วค่ะ ว่าไงล่ะจ๊ะนุชน้ำหอมปลุกเสกที่ฉันให้ไปเนี่ยหอมชื่นใจไหมจ๊ะ
หอมมากเลยอะแก
พี่นุช แกก็ช่วยฉันสิ
นี่แก
มาสิ อยากหอมกลิ่นน้ำปลามากใช่ไหม มิ้นเธอทำแบบนี้ทำไม เธอรู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันทำให้งานของบริษัทเสียหาย
ก็บอสอะหลงเธอจนไม่ลืมหูลืมตาเธอใช้เสน่ห์หวานบอสเขาใช่ไหมเขาเลยเชื่อเธอทุกอย่างอะฉันไม่ยอม
มิน คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะฮะ นี่มันฝีมือคุณจริงๆด้วยอ่ะ
เออ
ตอนแรกที่นุชเล่าผมฟังเนี่ยผมยังไม่เชื่อเลยนะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินกับหูผมเอง สิ่งที่คุณกำลังกลั่นแกล้งนุชเนี่ย คุณกำลังทำให้บริษัทเนี่ยได้รับความเสียหายร้ายแรงเลยคุณรู้ไหม คุณเนี่ยคงจะอยู่ที่บริษัทนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
บอสคะคือว่าฉันไม่ได้ทำนะคะฉัน
ไม่ต้องพูดแล้ว คุณโดนไล่ออกข้อหาทำความผิดใหญ่หลวงให้กับบริษัทแห่งนี้ ผมไล่คุณออกไป
ไม่นะคะบอส
และบริษัท จะไม่ชดเชยค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นไป
ฉันทำไปเพราะฉันหวังดีกับบริษัทนะคะบอสฉันมีเจตนาที่ดีค่ะ
เจตนาดีอะไรอ่ะเธอไม่ฉานุต่างหากล่ะไปออกไปได้แล้วไป
ท่านประธานคะ ท่านประธาน นุช ยายอัน ทุกคนจะไปไหนกันคะ